วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งผู้เล่นที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในยุคนี้นะครับ สนับสนุนโดย เอส บี เอ Basketball Academy Basketball Academy ที่ดีที่สุดที่ฝึกสอนโดยผู้ฝึกสอนระดับโค้ชทีมชาติ หากจะพูดถึงทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดใน NBA ยุคนี้นะครับ เราก็นึกออกได้ทีมเดียวเท่านั้นก็คือทีม Golden State Warriors นะครับ ทีม Golden State Warriors เนี่ย ห้า ปีหลังสุดนะครับ พวกเขาเข้าชิงถึง สาม ครั้ง แล้วก็พลาดไป สอง สมัย โดยถ้าเราจะนึกถึงผู้เล่นที่โดดเด่นใน Golden State Warriors นะครับ เราก็จะนึกถึง หนึ่ง Stephen Curry สอง Klay Thompson สาม Kevin Durant แต่มีอีกผู้เล่นหนึ่งคนนะครับที่สำคัญมากๆที่พาทีมมาถึงจุดนี้นะครับ ก็คือ Draymond Green นะครับ เราจะไปดูกันว่า Draymond Green สำคัญกับทีมยังไง ไปครับ เกมรุก Draymond Green ถือว่าเป็น power forward ที่ตัวเล็กพอสมควรนะครับ เขาสูงแค่หกฟุตหกเท่านั้นเอง แต่ข้อดีของความตัวเล็กของเขาเนี่ย เขาสามารถมีความว่องไวกว่าผู้เล่น big man คนอื่นในลีกนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเขาสามารถ fast break ได้บ่อยครั้งมาก เวลาไม่มีบอลเขาก็จะ speed หนีตัวประกบขึ้นไป แล้วก็พาได้บอลจากพวกเคอรี่สามารถพาลูกบอลเนี่ย เลี้ยงจากล่างขึ้นบนหนีตัวประกบขึ้นมาได้ ในเมื่อเขาไม่สามารถออกบอลให้พวกการ์ดอย่างเคอรี่หรือทอมสันได้ ตัวเขาเองเนี่ยมี skill เลี้ยงบอลที่เหมือนการ์ดอีกหนึ่งคนนะครับ เขาสามารถเลี้ยงบอลจากล่างขึ้นบน แล้วก็มาทำคะแนนได้ นี่คือจุดแข็งของ Draymond Green ในเกมรุกอีกจุดหนึ่งนะครับ Pick and Roll Draymond Green เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นตัว roll ได้ดีที่สุดของลีกหนึ่งคนนะครับ การที่เขาเล่นคู่กับสตีเฟน การจ่ายบอล Draymond Green ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่มี vision การจ่ายบอลที่ดีมากๆนะครับ เขาเป็นเหมือน point forward อีกคนนึงก็ว่าได้นะครับ การที่เขาได้บอลมาเนี่ย ด้วยระบบของ Golden State Warriors เนี่ยที่มีการหมุนเวียนกันตลอดเวลาเนี่ย จะมีช่องว่างหรือ spacing เกิดขึ้นเสมอ ซึ่ง Draymond Green ก็สามารถจ่ายลูกให้เพื่อนทำคะแนนในพื้นที่ว่างๆได้แทบปุ๊บให้อีกหนึ่งคนเข้า dunk นะครับ คือเป็นหนึ่งคนที่สามารถสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีมากๆนะครับ การชูต แม้ว่า Draymond Green จะมีสถิติการชูตที่ไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าปล่อยเขาเมื่อไหร่เนี่ย เขาสามารถเก็บคะแนนได้จากการชูตวงนอกได้นะครับ เราจะเห็นว่าเกมสำคัญสำคัญหรือช่วงบีบหัวใจเนี่ย Draymond Green ก็สามารถยิงช่วยทีมมาได้แล้วหลายคานะครับ เกมรับ Draymond Green ถือว่าเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่มีเกมรับยอดเยี่ยมที่สุดแห่งยุคนี้นะครับ เขาสามารถติดทีมผู้เล่นเกมรับ ยอดเยี่ยมทีมแรกได้ถึง สาม สมัยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด และสามารถคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้นะครับ
The two thousand seventeen Kia N B A Defensive Player of the Year goes to Draymond Green.
การทดแทนตำแหน่งหรือการเข้ามาซ้อนช่วยเพื่อนนะครับ นี่คือกุญแจสำคัญของ Golden State Warriors ชุดนี้นะครับ Draymond Green ถือว่าเป็นผู้เล่นที่ฉลาดในการเล่นเกมรับมากๆ เขาจะอ่านเกมตลอดเวลานะครับ เขาจะดูว่า เมื่อเพื่อนเนี่ยหลุดจากตำแหน่งมีเกมรุกที่ผ่านเพื่อนมาได้ปุ๊บ เขาจะคอยอ่านเกมแล้วคอยไปช่วยเพื่อน อุดรอยรั่วตรงจุดนั้นเสมอนะครับ นี่คือข้อดีที่แบบดีที่สุดของ Draymond Green คือเขาเป็นคนที่อ่านเกมเสมอ เขาจะคอย ไปซ้อนเพื่อนช่วยบล็อก ช่วย steal ช่วย ปิดตำแหน่งพื้นที่ที่มันว่างอยู่ นี่คือข้อดีที่แบบดีสุดๆเลยของ Draymond Green นะครับ
Look, Tolliver got blocked. They're running.
Team's gonna have to find a way to play their ball like they did last year with the standard that they set.
Harden thought he was fouled. It's a three on two as Durant with the finish. To shoot threes. And Draymond can do that.
สิ่งสุดท้ายที่เข้ามาเติมเต็มทีม Golden State Warriors Draymond Green ถือว่าเป็นรถถังฝั่งซานฟรานซิสโกที่คอยมาเติมเต็มในจุดนี้ ถ้าเรามองเห็นผู้เล่นอย่างเคอรี่หรือเคทอมสันที่จะดูแบบตุ่มติ๋มหนุ่มแน้มดูไม่ค่อยบวกไม่ค่อยชน ก็จะมีพี่กรีนนี่แหละที่คอยบวกคอยชนทุกคน เกมสกปรกหรือ dirty game เนี่ย Draymond Green ทำได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสตีฟอดัมของ โอ เค ซี หรือ เลบรอนเจมส์ที่โดนเขาอัดร่วงมากองกับพื้นมาเรียบร้อย
Jefferson, this wasn't that hard of a foul. It's not gonna end the world. But Jefferson knows his team needs some energy. If I step up and I get a technical or I don't foul you, it doesn't matter. We're down seventeen anyway. We need something to be the catalyst and to give us energy. And I believe that Jefferson, 'cause that's just a regular foul. I, I don't care what year it is, what.
และอีกหลายเหตุการณ์มากมาย และทั้งหมดนี้คือหนึ่งผู้เล่นที่ถูกมองข้ามมากที่สุด เขาเป็นกุญแจสำคัญที่พา Golden State Warriors มาถึงจุดนี้ เราควรยกย่องเขา เขาคือ Draymond Green รถถังฝั่งซานฟรานซิสโก ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้ามีผู้เล่นคนไหนที่คุณอยากดูหรือรับชมอีก สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้หรือที่เพจก็ได้ หรือจะ inbox มาที่เพจก็ได้ ขอบคุณที่เสียเวลารับชม เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ เหตุการณ์ที่เขาไปบวกกับเลบรอนเจมส์ในรอบชิง และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนเติมเต็มให้โกลา โอ้ยลำบาก